ร่างของเด็กหนุ่มวัย 18 ปี ถูกพบห้อยหัวลงปล่องไฟ สภาพเหมือนมัมมี่ แต่เสื้อผ้าทุกชิ้นถูกพับไว้อย่างเรียบร้อยข้างเตาผิง คืองี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงที่รัฐโคโลราโดปี 2008 เด็กคนนั้นชื่อโจชัว แมดดักซ์ เขาเป็นคนรักธรรมชาติ ร่าเริง ชอบอยู่คนเดียวในป่า เช้าวันหนึ่ง เขาบอกครอบครัวว่าจะออกไปเดินเล่นหน่อย แล้วจากนั้นก็หายไปเลย ครอบครัวตามหามาหลายปี แต่ไม่เจอแม้แต่ร่องรอยเดียว จนปี 2015 มีคนจะรื้อถอนกระท่อมไม้เก่าแถวบ้านเขา พอคนงานเริ่มทุบปล่องไฟ กลับเจอบางอย่างติดแน่นอยู่ข้างใน สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนแทบพูดไม่ออก ร่างของโจชัวห้อยหัวอยู่ในปล่องไฟ งอตัวแน่นจนขยับไม่ได้ บนตัวมีแค่เสื้อเชิ้ต ส่วนเสื้อผ้าและรองเท้าที่เหลือถูกพับไว้อย่างเรียบร้อยข้างเตาผิง ตำรวจบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ ว่าเขาอาจปีนปล่องไฟเพื่อเข้าไปในบ้านแล้วติดอยู่กลางทาง แต่คำถามคือ ทำไมต้องปีนปล่องไฟทั้งที่บ้านมีประตู แล้วทำไมถึงถอดเสื้อผ้าออกก่อนปีนลงไป ที่สำคัญด้านบนปล่องยังมีตะแกรงเหล็กปิดอยู่ หลายคนเลยเชื่อว่าโจชัวไม่ได้ปีนลงไปเองตั้งแต่แรก และคดีเด็กชายในปล่องไฟก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้
กดติดตามไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆ แบบนี้